เรียบร้อยโรงเรียนจีน จะสตาร์ทเท้าได้นะครับ อาการแบตหมด แบตเสื่อมนะครับ มันใช้งานมาสี่ปีแล้วนะก้อนเนี้ย ยูซ่า สตาร์ทไม่ติด แต่ว่าเวลาบีบแตรเปิดไฟเลี้ยวอะไร เปิดไฟสูงใช้ได้ปกตินะครับ สตาร์ทเท้าได้ อันนี้แบตก้อนใหม่ที่สั่งมานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนแบตกัน โอเค ก่อนอื่นมาเปิด ดูใต้เบาะก่อน นี่อันนี้คืองานหยาบละสำหรับผมก็คือ ตัวหกเหลี่ยมนะครับ เคยหักคาตรงนี้ เพราะว่าผมว่าจะถอดแบตนี้ให้รถน้องทำเครื่องครับ แบตหมด ก็เลยว่าจะให้น้องยืมแบต แต่ทีนี้หกเหลี่ยมหักคาเลยครับ แกะไม่ได้ข้างหนึ่งนะ อีกข้างหนึ่งแกะได้นะครับ ก็ใช้ที่ขันน็อตแค่สองจุดนะ ที่เป็นหกเหลี่ยมเนาะ อันนี้เป็นน็อตแต่งนะครับ ที่จริงมันจะเป็นน็อต น็อต อ่า เบอร์แปด ถ้าจะไม่ผิด แล้วก็ตัวนี้เป็นน็อตไขควงแฉกนะครับ สองตัว สรุปตัวแบตนี้มีที่ยึดประมาณสี่จุดนะครับ คือยึดตรงขั้วสองจุด บวกลบนะครับ แล้วก็ตัวยึดไม่ให้แบตมันหลุดออกจากตัวที่วางนะครับ สองจุดตรงนี้นะครับ ก็ต้องมาขันออกก่อน หลักๆแล้วมันขันนี้ไม่ไม่ยากนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย งานหยาบเลยผมไปใส่น็อตแต่ง หกเหลี่ยมหักคานะครับ โอเค เดี๋ยวมาลอง เอากรรไกรลองคีบออกดูไม่รู้จะออกไหม ถ้าไม่ออกน่าจะต้องวิ่งไปหาร้านที่เขามี ตัว คีบอันนี้ออกได้นะครับ มันหักคาเลย ไม่มั่นใจว่าเอา ครีมจะออกไหม เดี๋ยวต้องลองหาครีมมาหนีบออกดูนะครับ ครีมปากเล็กๆหน่อย อันนี้น่าจะขันออกอยู่ ตัวนี้เดี๋ยวใช้เป็นหกเหลี่ยมขันออกก่อน อ่า อันนี้ผมเอาครีมออกมาแล้วนะครับ โอ้ ครีมก็ง้างเกือบไม่ออกละ โอเค ไม่ออกข้างหนึ่ง เอ้า ข้างนี้ขันง่ายๆเลย โอเค ออกแล้วนะครับ ยังดีที่หัวมันโผล่มาให้ตอกได้นะเนี่ย เรียบร้อย ดูสภาพ โอ้โห ดูสภาพครับ ออกแล้วครับ โอ้โห มา เดี๋ยวเราจะมาถอดแบตลูกเก่าออกกันนะครับ ก็ใช้ไขควงแฉกนะ ขันออกเลย ง่ายๆนะครับ แล้วก็ ค่อยๆยกแบตลูกเก่าออกนะครับ โอ้โห สภาพ ใช้มานานมาก โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นแบตลูกเก่านะครับ ตัวนี้เป็นแบตลูกใหม่เนาะ เป็น วาย ที แซด หก วี นะครับ ก็ตัวนี้ก็ใช้มาสี่ปีแล้วนะครับ โอเค ก็น่าจะเสื่อมสภาพหมดแล้วครับ ก็จะมาเปลี่ยนแบตลูกใหม่กันเลยนะครับ แกะอันนี้ก่อน น็อตตัวเมียตัวผู้อันใหม่เขาจะแถมมากับตัวแบตเลยเนาะอันเนี้ย ก็ให้ใส่ตัวเมียนะครับที่เป็น สี่เหลี่ยมเนี่ยตัวเนี้ยยัดเข้าไป อันนี้ขั้วบวกนะครับ ฝั่งขวา ขั้วลบฝั่งซ้ายนะครับถ้ามองมาจากข้างหน้ารถนะครับ โอเคฟิตพอดีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เอา ไขควงมาเตรียมไว้ไขควงแฉกนะครับมาขันล็อกเข้าไป เอาพอตึงๆมือก็พอนะครับแต่ไม่ต้องแบบแน่นมากจนขั้วแบตแตกนะครับอันนั้นอันตราย โอเคก็เป็นอันเสร็จนะครับ แล้วก็สวมตัว กันขั้วสีแดงไว้นะครับ แล้วก็ ใส่ที่กันแบตหลุดเข้าไปเหมือนเดิม อ่า พอตึงมือก็พอนะครับไม่ต้องแน่นมาก ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่มาลองสตาร์ทดูอีกทีเนาะ ว่าจะออกมาประมาณไหน โอเคเดี๋ยวมาลองสตาร์ทรถกันดูนะครับ ชุบ นี่แบตลูกใหม่ น่าจะสตาร์ททีเดียวติดเลยนะ นี่ เป็นไงครับ เปลี่ยนแบตแล้วโอ้โหฟิตขึ้นเลยทีนี้ อันนี้เวลาเดี๋ยวตั้งก่อนนะครับตอนนี้มันขึ้นเป็นเที่ยงเนาะเพราะเราถอดแบตออกมันจะตั้งเป็นสิบสองเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาตั้งนาฬิกาในตัวรถใหม่ก่อน ตอนนี้เวลาสิบโมงอ่าสิบโมง โอเคประมาณนี้ โอเคเป็นอันเสร็จนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็ เตือนไมค์ก็ไม่กระพริบเยอะแล้วนะครับไฟหน้าก็สว่างขึ้นนิดนึง เสียงแตรก็ ดังดีเลยนะครับ ที่แน่คือกดสตาร์ททีเดียวติดเลย Easy Start อ่าเดี๋ยวมาสตาร์ทอีกรอบนึงก่อนจบคลิปนะครับ แบตลูกใหม่แบตลูกใหม่ไม่ต้องสตาร์ทเท้าแล้ว โอ้โหดูติดง่ายมากอ่ะอีกรอบนึง เผาหัวเทียนเผาหัวเทียนเหมือนรถใหญ่ ดูนะครับ โอ้โห สตาร์ทเหมือน แอล เจ็ด ขึ้นเลยอะ ทีเดียวติดนะครับไม่ต้องกดแช่ โอเคประมาณนี้ครับ ก่อนเดินทางนะครับวันนี้ service รถก่อน ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ